สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ Motor News on ที วี นะครับ Motor News on ที วี เทปนี้ ผมก็ยังพาท่านผู้ชมมาอยู่ในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบเก้า หรือว่างาน MOTOR EXPO สองพันยี่สิบสอง นะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่หน้าบูธของ HYUNDAI ครับ ตอนนี้ HYUNDAI ก็จะมีรถมาโชว์หลายรุ่นนะครับ ก็จะมีรถไฟฟ้าจะมี สอง รุ่นคือ Ioniq ห้า และ Ioniq หก ซึ่งเป็นรถไฟฟ้า แต่ว่าเอามาแค่โชว์นะครับ ยังไม่มีจำหน่ายนะครับ ยังไม่ไม่มีจำหน่าย Ioniq ห้า ครับนี่ Ioniq ห้า อ่า นี่ครับ นี่ก็ไฟฟ้าเหมือนกันนะครับนี่ ยังไม่มีราคานะครับ ไม่มีราคานะครับ อันนี้ก็ เก้าสิบห้า แรงม้านะครับ
ก็มันก็เป็นกล้องเลย
ความเร็ววิ่งได้ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรนะครับ ต่อชั่วโมงครับชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งได้ สี่ร้อยสามสิบ กิโลเมตรครับ อันนี้ Ioniq หก เป็นรถไฟฟ้าแค่โชว์ Ioniq ห้า ก็เช่นเดียวกันครับ รายละเอียดของรถนี้ นะครับ รถนะครับ มอเตอร์ไฟฟ้าหน้าหลังนะครับคันนี้นะ มอเตอร์ไฟฟ้าหน้าหลังนะครับ กำลังทั้งหมด สามร้อยยี่สิบห้า แรงม้า ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ การชาร์จหนึ่งครั้งระยะทางวิ่งได้สูงสุด ห้าร้อยสิบเก้า กิโลเมตรครับนี่ครับ มาตรฐานของยูโรนะครับนี่ ยังไม่มีราคาครับ มีแต่สเปคคร่าวๆมาให้อ่าน Ioniq หก อันนี้เกรต้ารถอเนกประสงค์ ห้า ประตูครับ ราคา ราคาของ HYUNDAI เกรต้านะครับ อยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี นี่ครับ เกรต้า นะครับ ก็มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้า เป็น HYUNDAI Staria ธรรมดานะครับ ตัวนี้เดิมๆครับ ไม่ได้ตกแต่งพิเศษนะครับ อยู่ในราคา ราคานะครับ Staria นะครับอยู่ในราคาหนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับนี่ครับ ครับ เครื่องยนต์ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ซีซีครับ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ซีซีครับ แรงม้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแรงม้านี่ครับ คันนี้คือ HYUNDai Staria Premium นะครับก็ อันนี้ตกแต่งพิเศษครับอันนี้เห็นได้ชัดคือกระจังหน้านะครับเห็นได้ชัดกระจังหน้า Staria Premium ราคา สองล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับนี่ครับ ตัวนี้ตัวพรีเมียมนะครับตัวตกแต่งพิเศษครับ คันนี้เป็นอีกคันนะครับคือ HYUNDai Stargazer ครับอันนี้เป็นรถอเนกประสงค์ห้าประตู นะครับยังไม่มีจำหน่ายครับเอามาโชว์เท่านั้นนะครับนี่ครับ HYUNDai Stargazer เงียบเลย อย่างเงียบมีคลิป ยังไม่มีสเปคอะไรออกมาเลยครับ Stargazer เขาให้สแกนอย่างเดียวครับรถต้นแบบ นะครับเปิดตัวในอนาคตเป็นรถที่จะมาเปิดตัวในอนาคต